ชมฮะกลับมาตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชม ผมบอกเลยนะ คุณต้องไวนะฮะเอาโทรศัพท์มารอไว้ที่มือนะครับเพราะว่ามาทีไรหมดไวทุกครั้งแล้วก็เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็แทบจะหมดโควต้าแล้วนะเพราะว่ามันช่วงปลายปีแล้วขายดีมากนะฮะแต่คุณผู้ชมบอกครั้งที่แล้วมาซื้อไม่ทัน เครื่องดื่มรังนกแท้ครับ BONBACK กลับมาแล้วครับคุณโอ๊ตภานุพงศ์สวัสดีฮะ
ครับสวัสดีครับ
คุณโอ๊ตสวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
ยังไงดีคุณโอ๊ตวันนี้เตรียมมาเยอะไหมเนี่ย
ะ
ใช่ครับ คือต้องมีมีแหละร้อยเซตต้องมีแหละ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวต้องดูว่าถ้าหมดเร็วเนี่ยอาจจะมีเอาจากออนไลน์มาเติมให้
อืม
ค่
ก่อนนะครับกับ
โอ้ขอบคุณมาก
ะ
รังนก BONBACK ครับ ซึ่งปลายปีแบบนี้นะเผื่อใครกำลังหาของขวัญของฝากนะ
อ
ครับ
ครับ หรือว่ากำลัง
ืม
หาไอเดียอยู่จะเอาอะไรไปจับฉลากคริสต์มาสแบบนี้นะฮะยาวไปจนถึงปีใหม่แบบนี้ไปฝากผู้ใหญ่ผู้สูงอายุคนสำคัญ ลองดูตรงนี้ได้เลยครับกับรังนก BONBACK ตรงนี้นะเป็นกล่องสีแดงแบบนี้คือตัว สี่สิบสองมิลลิลิตร ครับสูตร original ที่หลายท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละ
ครับ
กับตัว BONBACK สูตรน้ำตาลกรวดนี้ครับสูตรดั้งเดิมแบบนี้ ซึ่งไซส์นี้ครับก็เป็นไซส์ยอดนิยมเลยนะ สี่สิบสองมิลลิลิตร นะฮะได้ทั้งหมด ห้า แพ็ค สามสิบ ขวดตรงนี้ แล้ววันนี้พิเศษได้กาแฟไปด้วยอีก สามซอง
อื
โอ้โหนี่แหละสุดยอด
ตรงนี้แหละกาแฟ
ม
เลย
ทีเด็ดเพราะว่าเป็นกาแฟ three in one ครับแล้วก็ผสมรังนกเข้าไปให้ด้วย
ค่ะ
นะฮะยังไงต้องรีบโทรเข้ามาครับกับรังนก BONBACK นะฮะไซส์ สี่สิบสองมิลลิลิตร นะครับกล่องสีแดงแบบนี้สูตร original แบบนี้ซื้อ สาม แพ็คแถมไปอีก สอง แพ็ครวมเป็น ห้า แพ็คแล้วตรงนี้ได้คือ สามสิบ ขวดแล้วนะฮะก็คือทานวันละขวดก็ได้ สามสิบ วันแล้วนะเฉพาะวันนี้นะฮะโปรนี้ที่จะแถมกาแฟให้อีก สาม ซองไปด้วยนะฮะก็คือ สาม แก้ว ทั้งหมดราคาเดิมครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะฮะย้ำนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ได้ทั้งหมดเนี่ยตัว สี่สิบสองมิลลิลิตร สามสิบ ขวดนะได้ ห้า แพ็คแล้วกาแฟ สาม ซอง รีบโทรครับจัดส่งฟรีด้วยนะฮะ ศูนย์สองครับ หนึ่งหนึ่งสี่ สามสามสามศูนย์ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ สามสามสามศูนย์ ครับหรือว่าใครสะดวกในไลน์สั่งในไลน์ได้ครับ แอทช็อปมาเนียครับผมสั่งรังนก BONBACK สี่สิบสองมิลลิลิตร วันนี้แถมกาแฟให้ด้วยนะครับตรงนี้แหละที่สำคัญ
อ่านี่แหละนี่แหละบอกเราต้องไวนะต้องไวนะ
ค่
ใช่ครับ
หมดเร็วมากนะ
ะ
ใช่ฮะเพราะว่าปกติก็จะมีแต่เซ็ตรังนกแหละฮะไม่ได้แถมกาแฟไปให้แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยน่าจะมาเป็นขายและตัวกาแฟครับผมเดี๋ยววันนี้เอามาแถมให้ก่อนนะแต่แน่นอนครับรังนก
ค่ะ อืม
BONBACK จะเป็นสูตรไหนไซส์ไหนตัวรังนกครับจะทำมาจากรังนกถ้ำธรรมชาติทั้งหมดตรงนี้แหละที่สำคัญมากๆนะฮะเพราะว่ารังนกถ้ำเนี่ยจากภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยดีติดอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะฮะซึ่งโดยปกติต่างชาติเนี่ยถ้าอยากได้รังนกถ้ำคุณภาพดีเนี่ยเขาก็จะเข้ามาซื้อในประเทศไทยเป็นอันดับแรกๆเลยนะฮะทำให้เจ้าของสัมปทานแบบนี้ฮะเขาก็จะเลือกที่จะขายต่างชาติก่อน
ครับ ราคาดีไง
ถูกต้องเราก็กลไกการตลาดเนาะขายที่ไหนราคาดีก็จะไปขายที่นั่นทำให้คนไทยมีโอกาสได้ทานน้อยมากๆแต่นี่โชคดีว่าของเราเนี่ยครับเป็นเครือญาติของเราที่อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยครับทำให้ส่งตัวรังนกถ้ำตรงนี้ฮะมาให้เราได้นะครับซึ่งตรงนี้หลายท่านอ่ะอาจจะเคยเห็น
ครับ
BONBACK นะฮะจะเป็นตัวไม่มีน้ำตาลกล่องสีชมพูหรือว่ากล่องสีแดงแบบนี้ตัว original แบบนี้รังนกที่เราใช้วัตถุดิบก็จะเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นครับรังนกถ้ำเนี่ยเขาจะสีออกเนี่ยฮะมีแดงๆมีขาวๆเหลืองๆแบบนี้ คือแต่ละถ้ำเขาจะมีแร่ธาตุ
อ๋อครับ
ที่ไม่เหมือนกับที่รังนกบ้าน
ค่
ฮะ
ทำให้ออกสีออกมาเป็นสีอย่างนี้หลายท่านอาจจะเคยเห็นสีทองสีแดงนั่นแหละครับคือบางคนเข้าใจว่าสีแดงคือเป็นเลือด
ะ อื
ใช่ไหมหลายท่านอาจจะเคยได้ยินว่า
ม
ครับ
เออเป็นเลือดนกหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเพราะว่าเป็นแร่ธาตุที่มาจากถ้ำเนี่ยแหละฮะที่ว่าเขาดูดซับออกมาเป็นสีแดง
โอ
อ๋
นะฮะและนี่ก็
้
อ
จะให้ดูว่าขวดหน้าตามีเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะฮะเผื่อใครกำลังหาอยู่ไซส์ สี่สิบสองมิลลิลิตร ครับฉลากสีแดงแบบนี้นะฮะตัว original ที่ทุกท่านชอบอยู่แล้วเดี๋ยวเทให้ดูเนื้อข้างใน
ฟังเสียง นี่
อืม
ของแท้ต้องมีเสียงนี้
ค่ะ
ใช่ฮะเพราะเราเป็นบรรจุด้วยสูญญากาศฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนะฮะและนี่ก็จะเป็นเนื้อรังนกแบบนี้เลยนะฮะหลายท่านเนี่ย
เนื้อเยอะมาก
ใช่ครับใครทานอยู่แล้วนะเผื่อใครชอบทานเครื่องดื่มรังนกนะฮะเดี๋ยวผมตักให้ดูเนื้อเลยครับใครทานของ
โอ้โห
BONBACK เนี่ยต้องเคี้ยวทุกคำจริงๆนะฮะเพราะจะเป็นเนื้อรังนกแบบนี้เลยแล้วก็เป็นเนื้อรังนกถ้ำธรรมชาติทั้งหมดแล้วสูตรนี้เป็นสูตร
อืม
original คือสูตรดั้งเดิมเนี่ยใช้น้ำตาลกรวดครับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เทียบว่าน้อยกว่ายี่ห้ออื่นในท้องตลาดแล้วอย่างไรรีบโทรนะฮะกับรังนก
ครับ
BONBACK นะครับ สี่สิบสองมิลลิลิตร นะสูตร original กล่องแดงๆแบบนี้ได้สามแพ็คแถมไปอีกสองแพ็ครวมเป็นห้าแพ็คครับสามสิบขวดแล้ววันนี้แถมกาแฟข้างหน้าไปอีกสามซองด้วยนะสามซองก็คือกาแฟสามแก้วเลยนะฮะทั้งหมดนี้ราคาเดิมครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะฮะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะเผื่อใครที่กำลังหาของขวัญของฝากนะไม่ได้กลับบ้านไปสั่งให้ไปส่งปลายทางก็ได้เหมือนกันนะฮะยังไงรีบโทรครับศูนย์สองครับหนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
สามสามสามศูนย์ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ สามสามสามศูนย์ครับหรือว่าสั่งในไลน์ได้เลยครับแอดช็อปมาเนียแบบนี้ครับสั่งรังนก BONBACK วันนี้แถมกาแฟให้ด้วยครับผม
อ่า ส่ง
อืม
อืม
ฟรีทั่วประเทศนะ
ค่ะ
ใช่ฮะแล้วก็ต่อมาจะให้ดูไฮไลท์และตัวกาแฟของ
ฮะ
ค่ะ
เรานี่เลยครับอั่นนี้เราไม่ได้เอามาขายด้วยนะเอามาแถม
นี ครับ
นี่จะเป็นตัวกาแฟรังนกของเราครับเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่บดรังนกแห้งนะฮะเป็นผงผงใส่เข้าไปด้วยดังนั้นทุกท่านที่ได้ไปที่เห็นอันนี้คือจะเป็นเนื้อรังนกที่เป็นผงนะแล้วเวลาเขาโดนความร้อนเนี่ยเขาก็จะเป็นก้อนๆเกล็ดๆแบบนี้นะฮะ
โอ้โหสุดยอดเลยอันนี้
แล้วเป็นกาแฟที่เป็นกาแฟ three in one นะฮะคือมีความหวานความมันในตัวแต่ว่าความหวานเนี่ยเราใช้สารให้ความหวานครับเป็นซูคราโรสดังนั้นก็เหมือน
ครับ โอ้
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลครับไม่อ้วนนะฮะแล้วก็ตัวความมันเนี่ยอันนี้สำคัญเลยเราใช้ความมันจากน้ำมันมะพร้าวนะฮะดังนั้นเป็นไขมันจากพืชเนี่ยจะไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอล
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเคยเห็นเนาะเราทานครีมเทียมเป็นอย่างอื่นแต่นี้เราก็ใช้จากพืชได้แล้วความมันเนี่ยแหละฮะ
อืม ค่ะ
ก็ดีกับสุขภาพด้วย
ด้วยใช่ครับเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพได้เลยแล้วก็เป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือบดรังนกแห้งจากกล่องข้างหน้าเนี่ยฮะบดเป็นผงใส่เข้าไปด้วยดังนั้นตัวกาแฟที่ว่านี้แถมไปกับทุกเซตที่สั่งวันนี้เลยนะฮะเพราะว่าตรง
โอ้โ
อืม
นี้โปรดีมากๆอันนี้จะเป็นเรื่องโรงงานเราแล้วครับว่าการทำความสะอาดก็จะเป็นคนในการทำความสะอาดก่อนครับแล้วก็เป็นเครื่องจักรในการต้มแล้วก็บรรจุอันนี้จะเป็นการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนะฮะทำให้ทุกสูตรทุกไซส์ของเราเก็บได้สองปีไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะฮะเป็นการ
ฮ ค่ะ
sterilize นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องจักรและแล้วก็จะเป็นคนในการแพ็คอีกทีนึงฮะเพราะว่าจะได้ทุกแพ็คทุกขวดเหมือนกันหมดนะฮะอันนี้สำคัญมากๆครับเพราะว่ามีมาตรฐานการผลิตครับ
ค่ะ
อย. ฮาลาล เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี นะฮะ ไอ เอส โอ ส หมื่นสองพัน ครับที่เกี่ยวกับการผลิตอาหารโดยตรง ดังนั้นมั่นใจได้นะครับเริ่มจากการทำความสะอาดใช้คนแบบนี้เลยนะ
โอ้สุดยอด
อืม เห็นพี่ก๊อฟบอกอยากไปเยี่ยมชมโรงงานเลยอะ
ใช่ฮะ
ก็โรงงานดูสิ
ใช่
ใช่ครับ
ดูแบบโรงงานแบบ
โรงงานดูดีมากเลย
ได้เลย
จริงจัง
อะ
ยินดีมากๆใช่ครับเพราะว่าก็มีห้องคัดอะไรพวกนี้ให้ดูเลยครับให้ไปลองคัดเล่น
อลังการ
อืม
ได้เลยพี่ก็มีเวลาสัก สามสี่ ชั่วโมงเชิญ
ได้เหรอได้เหรอ
ได้ครับมีครับ
ผมไปลองงี้ก็ได้เหรอ
มีฮะมีมีห้องมีแลบให้เลยครับมีชุดให้ใส่อย่างนี้เลยครับมี
อ๋อ
ว้าว
เข้าไปมีให้นั่งคัดอย่างนี้ได้เลยได้ลองกันนะฮะยังไงรีบโทรนะครับกับรังนก BONBACK นะฮะราคาพิเศษตรงนี้นะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเป็นไซส์ สี่สิบสอง มิลลิลิตร นะฮะกล่องสีแดงๆแบบนี้สูตร original แบบนี้ได้ไปเลย ห้า แพ็คครับสามสิบ ขวดนะฮะไซส์ สี่สิบสองมิลลิลิตร ได้แล้ว หนึ่ง เดือนไม่พอนะฮะตรงนี้เราแถมกาแฟให้ด้วยเผื่อเอารังนกเอาไปฝากกาแฟเอาไว้ทานเองได้เหมือนกันเฉพาะเซตนี้นะที่แถมกาแฟให้ด้วยรีบโทรครับศูนย์สองครับหนึ่งหนึ่งสี่ สามสามสามศูนย์ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ สามสามสามศูนย์ครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากรอสายครับ add ไลน์ได้เหมือนกันครับ แอทช็อปมาเนียครับผมสั่งรังนก BONBACK สี่สิบสอง มิลลิลิตร สูตร original นะฮะวันนี้มีกาแฟแถมให้อีกสามซองครับผม
อ่าไม่ดีจริงนะฮะอยู่มาไม่ได้ถึงขนาดนี้ปีนี้ปีที่เท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ สี่สิบสอง สี่สิบสามแล้ว
โอ้โ
ครับผม
มิว
ฮ
<laughs> มานานแล้วครับ
อยู่มาสี่สิบ กว่าปีแล้วอะ
พี่อูแวะมาปุ๊บพี่ได้ยินเลยอ่ะ
ใช่เมื่อก่อนจะเป็นไก่ดำ
พี่อุอืม
โฆษณา
เออ
อ๋อใช
ไก่ดำบอนแบกโฆษณาทีวีอยู่นั่นนะฮะเจ้าเดียวกันแต่ว่าเราก็หันไปรับจ้างผลิตเลยอาจจะไม่เห็นในหน้าสื่อ
่
ครับ
ค่ะ
สักเท่าไหร่แล้วเราก็ไปส่งออกต่างประเทศครับแล้วตอนนี้เราก็เริ่มมาขายในประเทศแบบนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยคุณหน้าคุณตากันอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่น่าจะคุ้นหน้า
อืม
ครับ
คุณตากับบอนแบกอยู่แล้วครับตรงนี้เราก็นอกจากทำซุปไก่แล้วมีรังนกแล้วเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหลายๆอย่างดังนั้นโรงงานผลิตครับเวลาเราส่งออกเนี่ยมาตรฐานเราต้องครบต้องชัดเจนอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อืม
ฮะดังนั้นมั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพครับแล้วก็โรงงานมาขายเองโดยตรงเอาง่ายๆเลยครับไม่ได้ผ่านใครเลยนะ
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นโรงงานมาขายโดยตรงเลยได้ราคาพิเศษแบบนี้
ครับ
นะฮะย้ำกันอีกทีนะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วันนี้เนี่ยได้รังนก ห้า แพ็ค สามสิบ ขวดนะฮะ สี่สิบสองมิลลิลิตร ข้างหน้านี้เลยกล่องแดงๆแบบนี้เอาไปฝากได้ห้าบ้านเลยนะแล้วก็กาแฟได้อีกสามซองวันนี้แถมไปฟรีๆอยู่ในลังเลยไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะฮะจะสั่งหนึ่งเซตสองเซตส่งฟรีให้ทุกเซตเลยครับโทรเลยครับศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ สามสามสามศูนย์ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ สามสามสามศูนย์หรือว่า add ไลน์ได้ครับ แอทช็อปมาเนี่ยครับสั่งรังนก BONBACK สี่สิบสอง มิลลิลิตร แบบนี้ครับผม
อ่าเนี่ยเนาะเทศกาลคริสต์มาส
ค่
ใช่ครับ
ปีใหม่มาถึง
ะ
ใช่ครับอืม
แล้ว
ค่ะ
กล่องแดงแบบนี้
อันนี้แหละถือว่ายอดนิยมเลยเวลาใส่แบบไปจับฉลากอะเขา
ใช่
ใช
อะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
่ๆ
ไปไหว้ผู้ใหญ่ก็ต้องอย่างเงี้ย
เปลี่ยนจากกล่องคุกกี้ <laughs> เป็นรังนกแทน
เออ
<laughs> ได้เลยครับผม
อ่าขอบคุณคุณโอ๊ตมากๆนะครับ
<laughs> ได้ครับยินดีครับคุณก๊อฟครับยินดีครับคุณมิวครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวพักกันก่อนค่ะ ช่วงหน้ากลับมาสีสันโซเชียลด้วยกันนะคะ